นาย จะสิ้นปีแล้วอ่ะ
ครับ
ครับ
พวกนายต้องอยู่กับเรานะ
ทำไมเลย
อย่าไปไหนเลย
อืม
เราอยู่กับหัวหน้าสองคนเราไม่ไหว
ซึ้ง ซึ้งด่ามา
ไม่ไหวผมผมก็ไม่ไหวเหมือนกันพี่
ไม่ได้ ทำไมพี่จะไปไหน ไม่ได้
ผมผมผมทำ
พลอยต้องอยู่กับพี่
ผมทำไม่ได้อะ
ทำไมทำไม่ได้พี่จะออกใช่ไหม
ไม่ ไม่ผม ungroup ไม่ได้อันเนี้ย
อ้าว ว่าเอ
อะไร
ไม่ผมทำตั้งนานแล้วเนี่ยปกติก็ทำอ่ะคลิกขวาเนี่ยเลือก
อนึกว่าจะไป
ungroup เลือกกรุ๊ปก่อนเลือก ungroup มันไม่ให้คลิกอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ทำยังไงอะพี่
นายห้ามออกนายต้องอยู่กับเราก่อน
โอ้ดึง
แล้วเราจะบอก
บอกเขาเถอะบอกเขา
ดึง
นาย
เถอะบอกเขาเถอะ
บอกผมก่อนโอ้โหแล้วดึงดึง
เดี๋ยวงานก็ไม่เสร็จ
ดราม่าด้วย
ผมรออยู่
นายพิมพ์คำสั่งเลยถ้านายกดไม่ได้อะ
อืม
อืม
อ่า
พิมพ์ว่า
ungroup
U
U N
N U R I แล้ว U N
อ่าแล้วก็กรุ๊ปอ่านั่นแหละอ่าแล้วก็เลือกวัตถุอีกรอบนึงที่นายจะ
อ่า อ๋อได้แล้วแค่เนี้ย
เออ นั่นแหละ
ไม่ออกนะ
นายอย่าลืมนะนายอย่าลืมเรานะ เราอยู่กับหัวหน้าเราไม่ไหว
โอ้ผมผม ผมอยู่กับพี่แล้วผมไม่ไปไหน